พี่น้องทุกท่านผมขออนุญาตต่อคลิปสองนะครับ <laughs> รายงานเรื่องรั้วพี่น้องดูนะครับรั้วนี่ไปไกลแล้วโน่นเลยครับ เกือบจะรอบแล้วพี่น้องดูนะครับ รั้วนะครับ รั้วเกือบจะรอบแล้ว น้องดูนะครับ อันนั้นคือทางทิศตะวันออกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วมาทางทิศใต้พี่น้องดูครับ เริ่มจากนี้นะครับรั้วนี่เราก่อนนะครับ เริ่มจากนี่เลย พี่น้องดูด้วยดูฮวงจุ้ยดูชัยภูมิด้วยดูวิวด้วยนะครับ มามาทางนี้มาทางทิศใต้ ทิศใต้นี่ก็เกือบจะ เสร็จแล้วครับทิศใต้ต่อไปก็จะเป็นทิศตะวันตก พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปใกล้ๆเลยนะครับ เพราะมันไกล <laughs> รั้วยาวน่าจะที่แรกนึกว่าห้าร้อยผมว่าน่าจะหกร้อยเพราะว่ามัน <laughs> เดี๋ยวผมจะวัดให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่กำลังจะบอกพี่น้องว่า งานคืบหน้าไปเยอะมากเลย คนแค่สิบเอ็ดคนเองครับ แต่เราใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย อันไหนที่เครื่องจักรทำได้ใช้เครื่องจักรหมดเลย ไม่ว่าจะเทปูนหรือโน่นนี่นั่นอ่ะ นอกจาก เครื่องจักรใช้ไม่ได้ถึงใช้คน ประเดี๋ยวผมพาพี่น้องดูอีกนะครับใกล้ๆนะครับ พี่น้องผมขออนุญาตต่อนะครับ พี่น้องดูนะครับรั้วนี่ อันนี้คือทางทิศทิศใต้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะจบอยู่ตรงนี้ มานี่ก็เป็นทิศตะวันตกละ ทิศตะวันตกพี่น้องจำได้ไหมครับ เข็มวันก่อนที่เราตอกนะ โอ้โห มันเป็นดินดานไง ดินภูเขาตอกเท่าไหร่ก็ไม่ลง ขนาดเราใช้ปั้นจั่นแล้วนะ ยังตอกไม่ลง พี่น้องดู อ่า พี่น้องตามผมมานะครับ ผมจะพาพี่น้องดู คลิปสองนี่ คุยเรื่องรั้ว <laughs> กับเรื่องเข็มโดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันโอ้โหยอมรับเลยว่า ดินมันอยู่ตีนเขาไง อย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าสุสานมันอยู่ห่างเขาแค่ห้าร้อยเมตรมันมันอยู่ตีนเขามันตอกไม่ลงเลยดินดาน ใช้ ปั้นจันตอกจนจนหัวเข็มแตกแล้ว ถ้าเรามันถึงโบแล้วไง ถ้าเราขืนฝืนกว่านี้มันก็ เข็มก็จะร้าวก็จะทำให้ไม่แข็งแรงนะครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือทางด้านนี้ทางด้านทิศเหนือ ทิศเหนือนี่พี่น้องดูนะครับ ไปจนสุดเลย ทิศเหนือนี่ พี่น้องดูเห็นไกลๆไหมครับ เข็มนี่เต็มเลย หมายความว่า ลงตอกลง ตอกลงฝั่งเนี้ยบังเอิญความโชคดีฝั่งนี้เราจะ เราจะทำเป็นสุสานเป็นเป็นที่ฝัง <coughs> เป็น ลามโหมลามหมานะทำโหมทำหมาหรือ ใช้ทำเป็นหงหงหงสุยฝังศพอยู่ทางนี้ครับ ทางทิศ ทิศตะวันออกทางนี้นะครับ พี่น้องสังเกตดูไหมครับ ลงเต็มๆหมดเลยนี่เกือบจะมิดเลยตามที่เราต้องการเลยพี่น้องดู โน่นเลย ประมาณหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบเมตรแหละครับ ประมาณนะครับ ประมาณร้อยร้อยยี่สิบเมตรอ่าประมาณร้อยยี่สิบเมตรที่ ที่ที่ลงลงตลอดแนวเลย ช่วงที่เราจะทำเป็นฮวงซุย ถ้าภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าโมมะนะครับ ใช้สำหรับฝังกายก็ที่นี่แหละครับ ลงหมดเลยก็เลยวันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนะครับว่า เอ ความคืบหน้าไปถึงไหน แต่ว่าก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขออนุญาตครับ ขออนุญาตดูวิวก่อน <laughs> ขออนุญาตดูวิวก่อนโอ้โหลมมันแรงเฮ้ยลมแรง <laughs> ลมแรงผมถือลมแรงพี่น้อง พี่น้องวันนี้อาจจะหลายคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่ามันมีการเทปูนโน่นนี่นั่นงานมันเยอะก็ขออนุญาตหลายคลิปนะครับ Toy Kuwan สวัสดีครับ สวัสดีครับ